สวัสดีค่ะ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะคะเพอจะมาแนะนำนะคะ วิธีการนำลิงก์แนะนำตัวแทนไปโปรโมทนะคะ รวมทั้งการคีย์ข้อมูลกรอกสมัครด้วยนะจ๊ะโอเคไปเริ่มกันเลยก่อนอื่นเลยนะคะ หลังจากที่เราทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตรงมุมซ้ายมือบนตรงนี้จะมีแถบขีด3ขีดคลิก1ครั้งจะมีเมนูขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะมีเมนูย่อยนะคะที่ชื่อว่าลิงก์แนะนำตัวแทน ตรงนี้นะคะการที่เราจะมีลิงก์แนะนำตัวแทนได้เนี่ยเราจะต้องมีการเปิดบิลขึ้นมาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่หรือไซส์ VIP นะคะคุณก็จะมีเมนูลิงก์แนะนำตัวแทนขึ้นมานั่นเองนะคะ หลังจากที่มีเมนูนี้ขึ้นมาปุ๊บคุณสามารถเข้าไป Copy ลิงก์แนะนำของตัวเองเนี่ยเอาไปโปรโมตต่อได้ในทันทีนะคะ โดยเฉพาะนะคะเวลาที่ถ้าหากว่าเรานะคะเราเนี่ยอย่าลืมนะคะ เวลาที่เราจะส่งลิงก์ให้กับทีมงานของเราหรือว่าตัวแทนของเราเนี่ยสมัครต่อเนี่ยห้ามใช้ลิงก์อื่น และห้ามใช้ลิงก์ที่คนอื่นส่งมานะคะ คุณจะต้องมาเอาลิงก์ที่ตรงนี้เท่านั้นนะคะ ลิงก์แนะนำตัวแทนปุ๊บนะคะ ตรงนี้นะลิงก์แนะนำกดเข้าไป1ครั้งค่ะ ตรงนี้จะเป็นลิงก์ของคุณนะคะ ลิงก์ของคุณนะให้คุณทำการ Copy เก็บไว้เลยนะทำการ Copy ลิงก์อันนี้เก็บไว้เลยคัดลอกนะแล้วก็แปะเอาไว้ในโน้ตในมือถือก็ได้หรือว่าที่ไหนก็ได้นะคะเพื่อเวลาที่ใครที่จะสมัครนะเป็นตัวแทนของคุณนะคุณก็ส่งลิงก์นี้ให้เขากดนะกดลิงก์เข้ามาปุ๊บสมัครต่อได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยใครใช้เป็นไม่ใช่ Android นะเป็น iPhone หรืออะไรแบบนี้นะคุณอาจจะกด Copy ลิงก์ตรงนี้ไม่ติดนะให้คุณทำการเอานิ้วนะคะ นิ้วชี้นั่นแหละนะคะมาจิ้มนี่เลย จิ้มค้างไว้ให้ขึ้นแถบแบบนี้นะคะแล้วก็ลากแถบยาวจนถึง สุดท้ายนะคะ ก็คือตรงถึงจนถึงตัว R สุดท้ายเลยอย่าลืมนะคะว่าจะต้องลากคลุมหัวคลุมท้ายห้ามขาดแม้แต่ตัวเดียวเพราะถ้าเกิดมันขาดเนี่ยบางทีลิงก์ของคุณเนี่ยอาจจะขาดนึกออกไหมคะเราก็จะใช้งานไม่ได้เวลาคนที่กดสมัครต่อเนี่ยนะคะเขาก็จะไม่ได้ต่อคุณโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะพอกดครอบปุ๊บกดคัดลอกค่ะก็เป็นอันเรียบร้อยนะทีนี้คำถามคือไอ้ตัว QR code ด้านล่างเนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับทำอะไร QR code ด้านล่างตรงนี้นะคะสำหรับเหมือนเป็นตัวลิงก์นั่นแหละค่ะเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยบางทีเนี่ยคุณเซฟ QR code เก็บไว้ถูกไหมคะ Copy QR code เก็บไว้ในเครื่องเนาะเวลาคุณไปเจอเพื่อนหรือเจอใครก็ตามแต่เนี่ยที่เขาสนใจอยากจะสมัครเป็น TSW ต่อคุณนะคุณก็สามารถเปิดรูป QR code ขึ้นมาแล้วก็ให้เขาเนี่ยสแกน QR code ปุ๊บใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะเข้าไปในหน้าสมัครโดยอัตโนมัติเลยนะคะเป็นลิงก์ของคุณเช่นเดียวกัน หรือว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะทำสื่อเช่นอาจจะทำเป็นรูปเป็นโบชัวหรือเป็นป้ายเอาไว้อย่างเช่นคุณมีร้านกาแฟเนี่ยคุณทำป้ายไวนิลคุณทำป้าย X stand เนี่ย ขึ้นมาตั้งไว้หน้าร้านนะเกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์ TSW คุณก็สามารถเอาตัว QR code ตัวนี้เนี่ยไปแปะไว้บนป้ายได้เวลาคนเดินผ่านปุ๊บอุ้ยคนสนใจ คนก็สามารถสแกน QR code อันนี้ค่ะเข้ามาสมัครต่อคุณได้ พอนึกออกเนาะทีนี้นะคะเดี๋ยวเพอจะพาไปดูนะคะว่าตัวที่หลังจากที่ตรงนี้เนี่ยพอเขา copy link ไปปุ๊บเนี่ยนะคะเวลาที่คนคลิกลิงก์เข้ามาเนี่ยจะเจอหน้าตาหน้าสมัครแบบไหน โอเค นี่นะคะกดแท็บใหม่โอเคเดี๋ยวเพอจะเปิดให้ดูนะ โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวใส่ให้ดู ตึง โอเคไป เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะ ก็จะมีชื่อผู้แนะนำนะคะ เบอร์โทรผู้แนะนำขึ้นให้เรียบร้อยนะ เพื่อจะคุณสามารถเช็คได้นะคะ ว่าอุ้ยคุณสมัครต่อทีมงานที่ถูกต้องหรือเปล่าที่คุณต้องการจะสมัครด้วยนะคะ รวมทั้งคุณสามารถที่จะโทรติดต่อไปขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากเขาได้นะคะ ตรงนี้กรอกนี่ค่ะ ชื่อจริง นามสกุลจริงของเรา เดี๋ยวนี้จะกรอกให้ดูเลยละกันนะคะ test 1โอเค อันนี้เป็น tester อีเมลเป็น test 1ละกัน เบอร์โทรศัพท์มือถือเป็น 099999 เอา 9998 ละกัน password ที่ต้องการก็เป็น test 1234 โอเค key code ตรงนี้สำคัญมากๆ key code ตรงนี้นะคะสำหรับใครก็ตามที่เป็น VIP นะเป็น VIP นะ อย่าจำได้ไหมว่าวันนี้เนี่ยไซส์เล็กคุณได้ค่าแนะนำ 5%ถูกไหมคะ ไซส์กลางคุณได้ 10%ไซส์ใหญ่คุณได้ 20%แล้วก็ไซส์ VIP คุณได้ค่าแนะนำ 22%บวกค่า key อีก 1%สำคัญมากๆ ค่า key 1%เนี่ย ถ้าคุณไม่กรอก key code ตรงนี้ คุณจะไม่ได้รับค่า key 1%นะสำหรับคนที่กรอกสมัครให้กับทีมงานของตัวเรา โอเคไหมคะ ทีนี้ key code เนี่ยไปเอามาจากไหนและกรอกยังไง โอเค เดี๋ยวไปดูที่ระบบด้านในของเรากัน ตรงนี้นะ key code นะ อยู่ตรงนี้นะ ชึง โอเค เดี๋ยวเพอพาไปดูค่ะ หน้านี้ ไปที่นี่ค่ะ ไปที่นี่นะ พอเข้าสู่ระบบของเราใช่ไหมคะ ไปตรงตั้งค่าบัญชีนะ ไปที่ข้อมูลส่วนตัวค่ะ หลังจากนั้นตรงนี้จะมีรหัสสมาชิกอยู่นะคะ รหัสสมาชิกตรงนี้เนี่ยอย่างของเพอเนี่ยเป็นเลข1ถูกต้องไหมเวลากรอก key code คือใช้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษก่อนตัว T Thailand T นะเดี๋ยวเพอจะเขียนให้ดูว่าหน้าตา นี่นะ key code ของเรานะคะก็คือ TSW ตามด้วยรหัสสมาชิกอย่างของเพอก็คือ 1 อย่างเช่นของคุณเนี่ยสมมุติว่าของคุณรหัสสมาชิกคือ 36 นะ เป็น TSW 36 อันนี้คือ key code ของคุณทันนะคะ ตัวอักษรนะคะ เป็นตัวเล็กทั้งหมดห้ามเป็นตัวใหญ่ ทันนะ TSW ตามด้วยเลขรหัสสมาชิกของคุณ โอเค อ่ะ กดกลับ โอเคค่ะ ทีนี้เรารู้แล้วว่า เอ้ย โอเค key code ของเราคืออะไร กลับไปที่แท็บเดิม นี่ค่ะ key code กรอกเลย ตัวเล็กTSW 1 6บวก2มีค่าเท่าไหร่ 8 โอเค กดสมัครสมาชิกใหม่ค่ะ กรอกชื่อจริง อ๋อ อันนี้พอดีว่ามันขึ้น มันมีตัวเลข test test ละกัน โอเค ปกติคนไม่มีชื่อไง สมัครสมาชิกใหม่กด เรียบร้อย อันนี้เพอกดไม่จำตอนนี้เนาะสมัครเสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบที่นี่ อันนี้คือการที่คุณกรอกข้อมูล เพื่อจะสมัครให้ทีมงานของคุณนะ พอกรอกข้อมูลเรียบร้อยปุ๊บ คุณก็ใส่ key code เรียบร้อยปุ๊บ กดเข้าสู่ระบบที่นี่เลย นะพอเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนี่จะเข้าสู่ระบบของทีมงานของคุณเรียบร้อยที่คุณสมัครให้เขาทีนี้นะคะเขาเปิดชุดไหนคุณก็ไปสั่งซื้อสินค้าให้เขาได้เลยใน user นี้ได้เลยนะคะ ก็ไปกดสั่งซื้อสินค้าให้เขาได้เลย เนาะโอเค ซื้ออะไรซื้ออะไรซื้ออะไรบ้าง พอสั่งซื้อเรียบร้อยปุ๊บนะคะ ก็ไปทำการนะแจ้งการโอนเงินให้เรียบร้อยนะ ก็ไปที่สั่งซื้อสินค้า แล้วก็ไปที่นี่ไปที่ตรงประวัติการสั่งซื้อนะคะ โอเคพอประวัติการสั่งซื้อปุ๊บเนี่ยมันจะมีให้กดแจ้งโอนเงินนะคะ คุณก็ไปกดแจ้งการโอนเงินนะพอกดแจ้งการโอนเงินเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็รอให้ออเดอร์อนุมัตินะคะ ตัวรหัสนี้นะคะก็จะขึ้นเป็นตัวรหัสตามการเปิดของเขาอัตโนมัตินะ เช่น small medium large หรือว่า VIP นั่นเอง นะคะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ที่แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการนำลิงก์แนะนำของเราไปโปรโมทนะคะ รวมทั้งการคีย์สมัครให้กับทีมงานของเรานะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ยังไง เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า โอเค เดี๋ยวเพอจะพูดเรื่องนี้เพิ่มนิดนึงแล้วกันก่อนจะไปเนาะ ตรงนี้นะคะ อย่าลืมนะกดสั่งซื้อให้เรียบร้อยปุ๊บประวัติการสั่งซื้อกดแจ้งโอนเงินให้เขานะคะ รวมทั้งก่อนหลังจากที่คุณสมัครให้เขาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย คุณก็เอานะคะ ก็เอาเป็นตัว username กับ password นะคะ รวมทั้งตัวลิงก์ที่เอาไว้เข้าสู่ระบบเนี่ย ส่งให้เขาไปนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเข้าสู่ระบบของตัวเอง เข้าไปใช้งานระบบต่างๆ ได้ด้วยตัวเอง โอเคไหมคะ รวมทั้งตรงนี้ก็สามารถมาดูประวัติการแจ้งโอนเงินได้นะคะ ว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ถ้าตรงนี้เนี่ยในกรณีที่ถ้าคุณมีการทำปุ๊บแล้วอะไรมันไม่ขึ้นสักอย่างหนึ่งไม่ขึ้นตรงตามที่คุณได้ทำการสมัครไว้หรือว่าทำการใช้ระบบไว้นะ ตรงนี้นะเรามีแอดมินนะคะคอย support คุณอยู่นะคะที่ Line ID นะ Line ID นะคะ @TSW teacher สิตา นะคะ TSW teacher สิตาโอเคไหมคะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ